สวัสดีครับพี่น้องบ่าวปูอีสานนะครับครับ มื้อเช้าได้มาดักกุ้งไว้พี่น้องน้ำมันจะแห้งหมดแล้วทีมงานว่าจะกินตำกุ้งครับ ก็เลยมาดักไว้ มาลุ้นนำกันมั้งครับว่าจะได้ตำบ่ น้ำมันจะแห้งหมดแล้วครับ เสียดายมันก็เลยมาดัก มาลุ้นนำกันครับว่าจะถือบ่ครับ ไปกันเลยครับพี่น้อง หลังแรกพี่น้องโอ้ โอ้ยบ่มีกุ้งพี่น้องเอ้ย บ่มีกุ้งครับ กุ้งเขาสอนไปกินเบิดแล้ว อยู่หลังสองครับ โอ้ยบ่มีกุ้งพี่น้อง น้อยๆนึง เดี๋ยวรุ่นหลังสามครับ จะปลาหน่อยพี่น้องเอ้ยกุ้งเขาสอนไปกินหมดแล้ว อ๋อหลังนี้พ่อมีครับ พ่อมีครับหลังนี้หลังสามรุ่นหลังสี่ครับพี่น้อง โอ้ย หลังสี่ก็มีอยู่ครับบ่หลาย เดี๋ยวไปลุ้นหลังหาน้ำกันครับ หลังสุดท้ายพี่น้อง มาลุ้นหลังนี้ป่ะครับผมก็บ่ได้หลังนี้คือว่าบ่ได้เลยล่ะ หลังนี้มันเคยได้ครับ โอ้พอได้อยู่ครับ พอได้ตำอยู่พอได้ตำอยู่ อ่ะโอเคครับพี่น้อง ไป ไปเจอกันหมองทีมงานครับพี่น้อง มาฮอดแล้วครับพี่น้อง ตอนนี้กำลังเลือกกุ้งอยู่
ลุงก็กำลังขาปลาบอกว่าไป
โอ้หลายเติบอยู่ตัวนี่
หักคอแล้วเด้อเนี่ย
ได้ได้อยู่ได้อยู่ได้ได้ก้อยอยู่ครับมื้อนี้
ปัว ปัว
ปูนพี่น้อง
โลสามขีดกว่าเด้อเนี่ยปัว
ต้มปลาพร้อมมื้อนี้ก้อยกุ้งพร้อมโอ้ย
โลสามขีดกว่าสั่งแล้ว
บีมันคือแตกว่าบีบีแตกเลยบ่
ใคร หักคอมันหัน
อะข้อบีแตกแล้วเออพี่น้องจ้าจ้าเลยมื้อนี้ต้มปลาคอใหญ่แม่ไข่ๆครับ
ธรรมชาติของเก่าจุดเก่า
ธรรมศาสตร์คือเก่าพี่น้องจุดเก่าอีสานนะคักอยู่แล้ว
คั่วกันพี่น้อง
ก้อยกุ้งกับต้มปลาคอใหญ่ครับพี่น้องมื้อนี้เมนู สลับซอยจุมือคลิปหน้าด้วยครับมื้ออื่นครับมื้ออื่นซอยจุแน่นอนครับ กับย่างเสือห้องไห้ติดตามด้วยครับพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งไปเรื่อยๆครับพี่น้อง
โอ้ยลากกี่ดีกันจะไม่ไม่ยังไง เนี่ย
เอาฟังได้ถาดไว้สิท้าย
หัวจะไม่บาดอะไรเอา
เอ้ยไข่เต็มท้องเลยลุง พูนพี่น้อง อ๊าด
หัวเห็นเลยหัวนี่ หัวเสียไหนค่าใครไปนี่ดิ
ไม่ต้องพาดอก
กูจะบีออกอย่างสุขุม
ไม่ต้องเอาออกลุง
เอามันจะแตกอ่ะนี่ อยากใส่อยูทีวีก็ได้
โอ้ย ออกเสียตัวนั้น
เอาก็ เอาสิเล่นบ่หัวนะบ่พาเล่นบ่เนี่ย
ไม่ต้องพาดอก
เอาจัดไปเอาที่สะดวกเอาที่เออเอาที่สบายใจ
มันสะอาดอยู่แล้ว รอติดตามครับพี่น้องเมนูเด็ดเมนูเด็ด
เย้พุ่นน่ะพุ่นน่ะ
อุ้ยว่าแต่ได้หน่อยโมเมนตัวนี่
เรียกแล้วเรียกแล้ว
บ้าโธ่
เรียกแล้วครับเรียกแล้ว
ให้ว่ามันหน่อยอยู่หั่นน่ะ
กุ้งว่าแต่หน่อยโมเมนนี่พี่น้องเป็นโลนี่เนี่ย
พุ่นน่ะ
อันเดียวต้องได้ซื้อกินแบบ
เอาพุ่นน่ะพุ่นน่ะครับ
โอ้โห มันโมเมนหน่อยแล้วกุ้งนี่พี่น้องเอ้ย จังจังจังเติบอยู่สั่นว่าแต่ได้น้อยมันโมเมน เอาละครับ ตอนนี้ลุงกำลังต้มครับพี่น้องต้มปลาช่อนใหญ่ปลาคอใหญ่พี่น้องมากินน้ำกันเด้อครับ เอฟ ซี อีสานคักๆปูนครับไฟกำลังลุกแล้วนะครับตอนนี้ลุงกำลัง เสียบเป็นธรรมดาเด้นี่
ไป
เสียบมาจากขอนแก่นหมดเลยพี่น้องนี่
ตาบวชอยู่เพิ่นก็เสิร์ชมาได้เนี่ยน้ำมนต์มาได้เนี่ย
<laughs> ไม่ธรรมดาเลยครับพี่น้อง
พอแล้ว
เออ
ถ้าไปบวชอยู่เพิ่นก็มนต์มาได้ครับเนี่ยบวชบ่ธรรมดาเนี่ยเนี่ย
มื้อนี้เมนูต้มปลาคอใหญ่ กับก้อยกุ้งเนาะ
เออ
ต้มปลาคอใหญ่กับก้อยกุ้งครับพี่น้องมาถ้าติดตามน้ำกันครับพี่น้องแซ่บๆกินข้าวแลงน้ำกันเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ว่าจะอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศครับ แซ่บๆน้ำกัน
ครูบาบักคำเปียกเลยสิมาใส่ต้มปลาให้ถามนั่นนี่ เรื่องเม็ดหยังเอาไหม
บรรยากาศตอนแรกครับพี่น้องพูดตะเวนแดงๆครับเฮ็ดกินน้ำกัน
ใส่แบบประกอบเข้าไป เขามาใส่หน้าแต่เก่าเนาะ
แซ่บๆครับพี่น้อง แซ่บๆน้ำกันเลย
ไปไว้เลยบ่
ไว้พอกินนี่ละ ไว้หมดเอาไปน้ำบ่ขนาด
พริกข้าวเนี่ยมีจังได
โอ้ข้าวพอข้าวแม่ตัวนั้นบอกสิเนี่ย
โอ้กุ้งดีดใส่ตาไหมจังได๋เนาะ
โอ้ยกูข้าวบอกพริก
ห้อยบ่ทันได้พ่อแล้วบ่ทันฮอดเนาะ อ่ายกเบิ่งเบิ่งให้พี่น้องเบิ่งเบิ่ง
เบิ่ง
ป๊าด
ข้าว
แก่ข้าวเพิ่นว่าพี่น้อง <laughs> แก่ข้าว เอ้ยปลาคอแม่ไข่พี่น้องเอ้ยมาเด้อครับมาเด้อ
มีเคียงจังซี่มันก็เฮ็ดดีแล้วเนาะกินไหมเนาะ
กินข้าวแลงนำกัน
เป็นอยู่บ่สอนบ่สอนมานั้นอยู่
ผมเอามาสี่ขั้นเดียวจะเอามาสมกัน
บ่มาหาโอกาส คนก็ สวยใหญ่ใบเดียวคนเดียว
เออตอนนั้นดีพอได้ต้มใส่ปลา
อันนี้หมอครับบ่ทันเดือดเดี๋ยวก็เดือดแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวก็เดือดแล้ว
แม่นแต่มันจักบาทเม็ดกันนี่ไหม
รอติดตามพี่น้องรอติดตามตบปลาคอใหญ่แซ่บๆมีดคมครับพี่น้องเอ้ยเบิ่งนะ
ไปปวด โอ้ย มีเปลี่ยนนี่จักบาทว่าคือดีแม่นแต่ว่าสนุก เออคมคักคมแน่เว้ย
เออ ตอนนี้กำลังก้อยกุ้งพี่น้อง
ต้องมือเกลือเลย
ก็ก็กูหามาแต่บ้านเมียบ่ทันได้กินจักเทื่อจนสิหมดแล้ว
เนี่ย
ตายอยู่บ้านรถมาอยากมาหากูหลาย
ก้อยกุ้งพี่น้องเดี๋ยวถ้าชมเมนู ต้มปลาน้ำก้อยกุ้งน้ำพี่น้อง
แม่นบ่เป็นติ เมียนไปไว้เห็นเจ้าเด้นั่นน่ะ
มาใส่หม้อ
เอาหัวใส่ก้อนหมูพี่น้องมันจังสิบ่ นั่นบ่มันสิบ่เปียบ่ไข่
โอ้อยากไข่เต็มท้องเลย
โอ้
เอ
เอ้้ยปลา
ยกักเลยพี่น้องมาเด
งมเลยงมเลยน่ะงม้ต้มเลย
อมาเด้อมาเด้อมาเด้อ
ปลาตัวโลกกว่าบ่เลียดเลียดปลาตัวโลกกว่าพี่น้องไว้เบิ่งในบัดนี้เบิ่งแน่โอ้ย
ปาดต้มปลาคอใหญ่พี่น้อง
เดี๋ยวตูมมาพี่น้องเอ้ย
มาเด้อมาเด้อ มากินข้าวเสียบๆน้ำกันครับพี่น้อง นี่แหละอีสานนะครับครับ กินได้ของดีๆครับก้อยกุ้งต้มปลาไปสั่นละหมกปลา นะครับพี่น้อง
นี่เจ้าของประเสริฐ
ของประเสริฐทั้งนั้นละครับ
เป็นปลาสมองใสเพิ่นว่า
เดี๋ยวถ้ากินน้ำกันครับเวลาสุกพุ่นละ เดี๋ยวติดตามครับ
แล้วแล้วครูบาแล้วแล้วปกแล้ว
เออ
ปกแล้วผมปกแล้ว เป็นปลาสมอง หากินมากับเราจะหมอไว้เต็ม
เอ้ยพี่น้องเอ้ยเต็มหม้อปะลูกครับ
อ๋อง่วงเลย
สมใส่แล้วบ่ลุง
ได้แล้วแล้วแต่สิซิม
เออมันเดือดพุ่นละบ่มีฝาหม้อตัว
ถ้ามันสุก ถ้ามันสุกแล้วบัดสิบอกเขาจังใส่หอมผักชีลงซอยไปแล้ว บอกเตรียมงานเพิ่นจะซิมน้ำกัน
อืม
เอาอันก็รับพี่ไหม นี่ใส่ละ
เดี๋ยวค่อยซิมให้มันอันนี้ก่อน
บ่จะกดจะเปลี่ยนทั้งหน้าปลา เปลี่ยนทางปลานะเปลี่ยนทางนั้นลงนะ มันจังสิเปีย ว่าซั่นบ่เปียได้เนี่ย คนตัวน้อยๆ
พญายศิลป์คือนั่งหันข้างซั่น นั่นนั่งหันข้างคือปิ่งปลานี่ <laughs>
ไม่เขาว่าจังว่าโอ้มันนั่นลงคลิปย่างปลาอยู่ใส่ข้างคลองเลย
เออ
ผู้ใดล่ะ
วัด
เบิดแต่คนถามตัวครูบา
คนดังเนาะ
คนดังเลยดังเลยเด้อเจ้า
ตกไหนก็หลายเนี่ยหลาย
ยินบ่เจ้าดังเลยเด้อ ดังแบบว่าโลโตเด้อ
บรรยากาศแบบบ้านๆพี่น้อง มาเด้อครับ บรรยากาศแบบบ้านๆ
หมอก็คนดีครูบาคนดี
เมาสุขวนละเรา
นั่งเมืองเราคนได้บ่เมา นะเด้อ
นี่คู่มือเมาคู่มือปลาตัวใหญ่
หมอพ้นแล้วครับพี่น้อง
เออขาดแรงขาดง่าย
หอมแล้ว
หอมแล้วครับกินเริ่มหอมแล้วมาเด้อครับมากินข้าวแลงน้ำกัน จวดจวดน้ำกันเลย เอ้ย ถ้าคุณก็ เติม
กำลังกำลังเปิดกำลังแพง
เติมน้ำยาครับเติมน้ำยา
อืมกำลังแพง
มันยังสินเติมน้ำยาปาดบางยกบางป๊บ
เกือบึ พวนน่ะ
ปึ๊บ ป้ายจังมันยัง
แน่
แม่
หักเละๆ
<laughs> จังบ่พี่น้องบาดนี้
จะกินแล้วเนี่ย
โอ้โหได้ที่เลยครับพี่น้องมามามาครับไข่ปลาฟู่ของลองเลยบาดนี้ เอ้ย เป็นไงรสชาติ
โอ้ยครับ
พอดีป่ะ
พอดีครับ
เออขันพอ
พอดีแล้วพอดีแล้วอาจอาจอาจติดจางนิดหน่อยนึง
เดี๋ยว เออเห็ดจางไว้น่ะยันมันเข้มน่ะ
แต่ว่าบ่แซ่ก็ไปหาหมอคือว่าล่ะ
ไปฉีดยา
ถ้าบ่แซ่ก็ไปหาหมอ
เดี๋ยวต้องให้ผักชีหอมหน่อยมา
มาครับมามามาครับพี่น้อง มาเด้อครับ
เออเดี๋ยวต้องให้หอมผักชีโอเครู้เรื่องรู้เรื่อง
แก้วแก้วแก้ว สมสมในเลยสมได้
มันเปลี่ยนไปแห้งเลยเนาะลงมาเนาะ
สุกแล้วสุกแล้วลุง
เออเออจัก
เอาหัวจักหน่อยเนาะ
เอออีกจักหน่อยเอาพริกของกับพริกทั้งท้องมันลง อืม
เออเป็นไงลุง เออ
มันก็แซ่บเนาะ
บ่แซ่ก็ไปหาหมอพุ่นแล้ว
จัดเบิ่งพี่น้อง
ก้อยคงกินมาแซ่บไปหาหมอเนาะ
อืมพี่น้องเบิ่งคำ
แต่ว่าสมดีครับบักน้ำเบิดเป็นหน่วยเนาะมันนี่เนาะ
ผมมีบักกอกจังแน่เนี่ย
อืม
คันนี้ประกอบไว้ใส่บักน้ำเด้
เขาสิหอมมากเขาสิหอมบักกอก
อืม ใส่ในมันน้ำเนาะ
แม่งไปต้มปลา ไข่ไข่กันนะ ไข่บักกอกไข่กุ้ง
ไข่กุ้งพี่
เอา
ไข่กุ้งห้วย
กินข้าวมือ
ว่าเห็นยังไงชิมไหม ว่าหักไม่ตักไข่แล้วเนี่ย
เอ้ย มาเด้อไปลองมาเด้อ
ว่าหักจะกินแต่พี่ กินผู้เดียวก็ได้เด้อ
สมสมสม ผมยื้อ
อืม
โอ้เขียนอ่อนครับ
กินดีครับ
บักเกียแมนพอแพงไปบักเกียเน้นบักเกียทำไมโลสิบบาทบักเกียโลสี่สิบ
เห็นแล้วแล้ว ตั้งก็ไปนั่งสรุปคลิปจากโทรศัพท์หนักเด้ ถ่ายไว้ถ่ายไว้ไหมปู
นั่นเหรอ
เอา
จิ้มทำยังไงโอ้กินเป็นว่าบักเกีย อ่อนอ่อนปอง พอดีกินได้ซ้ำนี่เนาะ
อืม อืม
มาเด้อครับพี่น้อง เสียบด้วยกันครับ
ว่ากันนั่นแล้วผมจะเมียนอันนี้ไปของน้องเมียนมันเร็วนะ
ผมเก็บไว้ต้นกลางอะไรเหรอไอ้นุ่ม
ฮะ
เก็บไว้ต้นกลางนี่ก็ได้ ไปถุงนั่นแหละ
อืม
เอออันนี้เครื่องควาย
มาได้ครับมาเด้อ ครับนี่แจกข้าวกัน
ผมไม่น่าจะข้าวก็กินบ่ได้
เอาอาจารย์เนาะ
มื้อนี้กินก้อยกุ้งครับพี่น้องมื้อยังจุ
กาถ้าเขาสุกถึงตัว
เอาอาจารย์เนาะ
เขาเขาธรรมดาก็มีเลยบ่อึดบ่อยากเลยโอ้หลายคักหลายเนี่ย
เอาเอา เอา
บอกให้ซื้อเสื้อของซื้อเสื้อของเรากูบ่ายังกัน นี่ก็สินั่งกินข้าวแล้วบ่ได้
จี้เขาพร้อมได้พี่น้อง
บ่ได้ซ้อนเรากินข้าวด้วยบ่เนี่ย
จีข้าวด้วย
มีก้อยกุ้งเป็นแก้ว มีปลาต้มสดน้ำมันจังตัวพี่น้อง
เอาว่าจะถึงไหน
ซ้อนได้เนี่ย
ยานไปอิ่ม
สั้นๆไปแห้งเลย
เอามาสร้างซ้อนนั่นเด้
เออวางซ้อนแหละ หาถ้าเขาจี้ปูตัวนี้นี่กินพร้อมกันมันแล้ว
เออ พี่น้อง มาเด้อครับ อืม
เอ้ยจัง ก็บ่ยับกับมาแม่
อ่า
ตอดมาบ่ตอดมา
อ่าน
โอ้ยใส่ปลาคอไปนอจะได้นอ
อย่าถามหา
สาวปิดพวกกันได้สูอ่ะ มึงกินปลาคอเนี่ย
อย่าถามอย่าถามกันเถอะไปที่ใดจ้ะ
อืม
ขอไข่เนื้อร่อนหนึ่งเด้อ
แย่กับพริกน้อยปูเอ้ยไหล
มาเด้อครับมาเด้อพี่น้อง
กินน้ำกันนี่ละเออเอาปันกันกิน
พี่น้องทุกคนครับ
แล้วมันแสบปันกันกิน
มากินต้มปลาคอใหญ่ครับ
คือว่าสิออกมันก้นก็เห็นหมา
ไปแล้วเนี่ย
งานดีขนาดพี่น้องปุ่นเหลื่อมเหลืองแล้วโอ้พอดีแล้ว
เอามาเนี่ย
มันเริ่มเลี้ยงแล้วนะรุ่นนั้นนะ
เอา จัง ครูบาต้องกินเขาได้ป่ะกินเขาตายได้เจ้าอ่ะ
จี้เขาพร้อมพี่น้อง ไข่ปลาคอเบิ้งพี่น้อง
เบิดไปเหล่าครูบา
โอ้ขอเด้อตัวนี้เด้อ
นอไปนอจะกินเขาได้เนี่ย
โอ้ยพี่น้องเลย
อืมถ่ายเบิ้งถ่ายเบิ้ง
ได้พี่น้องเดี๋ยวเบิ้งแซ่บๆน้ำกันนี่
เอ้ย
อืม
ใส่ละไข่หนึ่งเดือนเนี่ย งมใส่บ่เนี่ยกิน
นี่มันตายง่ายตัวละ
ได้ไข่ปลามึงไง
ก่อนเถอะ มาไป
มามามา
ฟังเอากินลาบปลาคอมึงไง
บ่มัน
ใส่บ่
นั่นดิ
เนี่ยคุยแม่นก้อยกุ้งเนี่ย
ป่วยไปแล้วยัง
โอ้ยบรรยากาศครับบ่ยฮะแหละ
ฮะ เมียนั่งเฝ้าอยู่
<coughs> บ่เมียมันมาไอ้บางเที่ยงกันมาโอ้ยแรงบ่เข้ามาดอกกูดิ
มาเด้อครับพี่น้อง
เออ
แซ่บๆด้วยกันครับ
เลิกงานสี่ห้าโมงเด้อดิ
น้องเอ้ยกินข้าวได้เด้อบัดนี้ครับเนี่ยผักชีลาวบ้านเฮาเห็นบ่เนี่ย
มาเลิกงานที่สี่ห้าโมงที่เขาห้องดอกมันพักก่อนว่าซั่น
โอ้ย เขาจี้ครับ ตุ้ยกับก้อยกุ้งมานี่
เออ
อ่า
<laughs> เหลียวเบิ่งมาแต่ก่อนหมู่บุญ
นี่ครับ
ผักชีลาวกับก้อยกุ้งพี่
อืม
ไม่ข่อยเอา
น้องเอ้ยบักลูกดวดไปไหม
มันเหลือหันข่อยว่าลำ สองเบ็ดตัว
มียามียาทายุงอยู่แล้วบ่
ฮะ
กินข้าวกับก้อยพอดี
ยาทายุงมีแล้วบ่
ตัวเรามือบ่ล่ะบัดนี้
ยาทามีเลยในรถ เรื่องไว้รถใหญ่มียาทายุงเลย
โอ้ย
เออเจ้าครับ
ไม่ได้กินใส่ปลายังไงวะ
โอ้สุมือบอกพี่เสกมาเลยเนาะ
ฮะ
บ่เราหกเอาแต่นี่มาเหมือน
เอาซี่ประตูมาเลยเนาะ
เพราะว่าขนของมาเด้
อืมมันของมานี่แม่นเบิด
แม่นมันเลย
คนขั้วเล่นมา
เออ
ยกขั้วมาเด้
แน่นอน
เขาไหมล่ะ
ไม่เขาเด้
ดามมันเลิกโอไปเนาะ
พี่หันมาไหม
ก่อน
ยับออกมาอย่าจะบอกฟัง
เออ เออ นั่นนะ
อย่าเอิ้นกันดูมันดิศูนย์ในกัน
อืม
มันเบิดอะไรเหรอ
ที่เขา อืมเขาที่กินหรอก เอิ้นกันดูเอิ้นเอิ้นกันดูนี่ใจหายแรงเดียว
กินเขากินเขา
เออ กินได้ก่อนนะน้องอร่อย
อยากให้กินนะ
ก็รู้อยู่ก็รู้อยู่ครับ
แม่นเด้ผมว่าหนึ่งเขาเขามีเป็นหนึ่งเองเรามาไปที่นี่
โอ้ย
โอ้ย
มาเขาว่าอย่างนั้นบางเตียงมาแบบ
ยังเป็นยัง
เป้แต่งตัวไปแล่นรถหรอบ่หัน
บัวมันย้อมสีผมอยู่หั่น
อืม
แซ่บก้อยกุ้งปูนะ
เนี่ยนี่ย้อมสีผมให้อยู่หั่นกับป้า
เขาจะเอาหมดอยู่ปู มันใจน้องกันนะ
โอ้พ่อเพิ่นปันให้จักบาทเนาะ
ตัวแม่ตัว
ถือเลข ขอน้ำพ่อไปจักบาทเนาะซั่นเด้
นี่มา น้องตัวแม่
ยามใดขอต้นพ่อน่ะก็ซอยบาทอะมันแขนก็
เดี๋ยวใส่บอกถามเขาก่อน
พอถือเลขวันที่สองอันนี้น่ะซื้อบัตรนี้ซอยบาทหนึง ซื้อเมียเสียนหนึงแล้วก็ไปปูกระเบียงก็ยังแล้วเบิดเลยนั่นก็ได้
หัวปลาคอเสียบครับ
ก็ไป
อืม
อย่ามาดู
ก่อนเอาก่อนเอาก่อนเอาก่อน
พี่
ก่อนเลย
อืม
อืม
อยากกินก่อนนะ
อืมรู้อยู่รู้ผมรู้อยู่
อืม
ผมรู้อยู่ผมก็รู้รู้เข้าใจทั้งสองฝ่าย
อืม
คุณนี่ก็รำคาญแล้ว <laughs> คุณนี่ก็อยากให้กิน
อยากให้กิน
อืม
บ่ต้องคนนะมึง
เลย
แล้วผ่านกูแล้ว
อืม กินไม่ให้ปล่อยจะของกัน
ไป
ยุ่งหาง
ถามตัวป้อมว่าถามมาว่า ย้ายไปกีบในหมอ ซุ้มเขาแก่น่ะเขาใส่ตู้เย็นน่ะเขาแก่ในหมอ เป็นทำแม่เลยอยู่แล้วก็แก่ในหมอเป็นปั้นเป็นก้อนแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ ลูกเนื้อ
โอ้แซ่บ
แล้วบนเนื้อบ้านลงมาหาหาหนูมาสู้
ไป กูเอา เอาแล้วแม่งเล็กมันเลยไหมอ่ะ
ก้อยสู้ขัวเด้อวะ โอ้ยหากูกินเอาแล้วกระป๋อมมาเลยนะ
ยังก่อน
กระป๋อม
กระป๋อม เอามาใส่
หนูมีแล้วเมื่อบ้านก็เมื่อละ งาม เมื่อไหนแล้วก็ได้มากินเด้
โอ้ โห มันก็ไม่ไม่เลยเนี่ย กบกับกบออก เนี่ยกับบุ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 เนี่ย
ไม่นะ
อืม
โอ้ยุ่ง
ละหูปวด
น้ำแล้วก็ว่า วัดสวด
ต้องกล่องโกปูเนาะ
เดี๋ยวก้อยเบิดบ่กินบ่เบิดกุ้งเจ้าก้อยเบิด
อืม
กินบ่เบิด
คือให้รถอีก
กล่อง กล่องน้อยๆหนึ่งทำซ่องอย่าสูบเนี่ย แต่ความละเอียดนะสุดยอดเลยปะ
เอาไปให้แหลมบ่บักหลายนึงเนาะ สามคำใหญ่ๆเนาะ กินหั่นหั่น ตำเลยไปกิน
มึงกันแม่ใส่ด่างไว้เมื่อกี้ได้ลายบันไดแล้ว คุณชายสี่พนมคตมะ หายแต่แม่
ไอ้เฮ็ดดิไอ้
ฮะ
ไอ้เฮ็ดดิ
คือเจ้าละเฮ็ดผม เขาต้องการคือการเฮ็ดนั่นเนี่ยเดี๋ยวนี้
เจ้
จะมาทาก่อนน่ะ
แซ่บพี่น้อง
อ่าพระแสบขอจีได้เหมือนนั่นเลย
เออ
กินง่ายกินง่ายดี
มันหอม
กินเลย
ขอพูดไปอยากไป มากินข้าวมาตัว
มาครับอ๋อเขาเกียนไทยอะไรก่อนไทยราศีสไลด์
มากินน้ำกันหน่อย
ไทยราศี
เขากีไทยราศีเอ็นไทยก็ดี
มันยังสินกับ เขาส่งอยู่ครับช่วงนี้เขาส่งอยู่ บ่ใคร
มาแล้วบ่แววมาแล้วบ่
มีโอ เพิ่นว่ามันสิเลิกห้าโมงคือเอาเสือกมีโออาทิตย์นี้มือมีมือเดียว เครียดย้อนโทรมา
ต้มปลาคอพี่น้อง
มาแล้ว
เอาตักนี่ครับนั่นเนี่ย นี่มันนี่นี่นี่ขาดมันต้องมาขาดเนี่ย
ฮะ
เอาไปนั่นเจ้า
โอ้
โอ้หมองแซ่บมันเนาะ
อืม
เอาก็แบ่งกันได้เนี่ย
บักเด้กัน บักเด้กับน้องบักเด้กับหมู่เอา
อืม
เอาทุบปันกันเอา
นี่แม่จงไปหายินนี่แม่
โอ้สมมติเลยว่าว่าจะ คันตายนี่ อย่าถิ่มกันเด้อ
โอ้ยเขา
เอาน้องมาเวตัว
ครับพี่น้องตัวนี้ก็ค่ำแล้วครับบรรยากาศ
ลาลาลา
ค่ำแล้ว
ดูไม่ห่วย
อีสานนะครับก็
ต้อนหาโอกาสมา
สิได้ลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ อย่าฝากติดตามคลิปหน้าคลิปในเด้อพี่น้องฝากติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทีมงาน
สิไปหาเฮ็ดได้กินแซ่บ
ครับอย่า
ครับ
พัฒนาช่องไปเรื่อยครับ
สวัสดีพี่น้องสวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง
รับคลิปนี้ไปแล้วครับลุงลาพี่น้องครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ๆครับสวัสดีครับพ่อคลิปหน้าเด้อ
ลาพี่น้องไปครับคลิปนี้
สวัสดีครับพบกันคลิปหน้า
พบกันคลิปหน้าครับมื้ออื่นพบกันไหมครับพี่น้อง
มื้ออื่น
สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ
ครับ